สวัสดีครับพบกับผม SHIRO MOE GAME ครับ วันนี้อยู่กับคุณ จอร์ดนะครับผม
แบบเนี้ย
มาเล่นกัน
ตัวสีเทา
2เซตเหมือนเดิมนะฮะ ใครชนะ 2 เซตก่อนชนะไป
ไม่นะมันขึ้นไม่ใช่เหรอตอนนี้มาเล่นอะมันขึ้น
เบแรกของผมเป็น
มันขึ้นเองก็เลยเอานี้ไม่ใช่เหรอ
Steel Samurai 560 Taper
ไม่มีนะตอนเก็บบ้านไม่มีแล้วนะ
พบกับวิสาล็อต
เออตอนนั้นทิ้งแล้วหรือเปล่า
960 Hexa นั่นเอง
ลืมปะ
Ready Set 3 2 1 Go Steel ลองบอกบางมากเลย Steel 1-0 ต่อไปสมุไรคาลิเบอร์ 660 เลเวลกับ
ของดีเขาเลย
เวลเวฟ เวลเวฟอะไรนะ 760 คลิก Ready Set 3 2 1 Go Shoot X อ้าว จบแล้วหนึ่งเซตอย่างว่องไว
คาลิเบอร์ ยังไม่ทันเบอร์เลย
ยังไม่ทันเบอร์เลย
อันกายาข้านั้นคือสาตา ไปแล้ว
ยังไล่ไม่เสร็จ
เออ
เนี่ย บอกแล้วอย่าให้เขาหยิบแอร์ออกมา เซตที่สองนะครับ ยังเบใหม่
เอซูมา
สตีลซามูไร
นี่
ซามูไรเซเบอร์
จอห์นซีน่าไอ้เหี้ย
670 วอลบอล
อันนี้ใส่แล้ววะ
Ready Set 3 2 1 Go
กลับกันเลยอ่ะ
2-0
อ๋อลืมไปอันนั้นใส่อันนั้นอยู่
ต่อไปสมุไรคาลิเบอร์ เจอกับวิสาล็อต Ready Set 3 2 1 Go Shoot X
คาลิเบอร์
สองเท่า
ไอ้เหี้ยกูเห็นใครชุดเลเวลฝั่งนู้นน่ะลื่นตกสองแต้มตลอดเลย
ฟังอาถรรพ์
อย่าไปกลัว สตีลซามูไรฮะ กับซิลเวอร์วูฟ
เอ็ด
อันนี้มาในธีมเลย มา 3 2 1 go Shoot
เอียงรับแรงกระแทกและเอาพลาสติกมารับแรงโจมตีไม่น่าเชื่อ โอ้โห
ดูเหมือน
แข็งแกร่ง
จะ3-2
โอ้โห โอ้โหคู่แข่งเสียแรงมาดูปอบโยชน์
ยังเบ้ไหม
แล้วรอบแก้ตัวอีกรอบหนึ่ง
เช็คและเช็ดแป๊บ
เอาอะไรลงมาตัว
3 2 1 go shoot
โอ้ย ออกสามแต้ม
จบไปแล้วอย่างว่องไวแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
โดนวายเขาออกสามแต้ม